แล้วก็เราก็กลับกันมาอีกแล้วในเกม Minecraft นะครับ นี่คือเราไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากเลยนะครับคุณผู้ชม ครั้งล่าสุดที่เราเล่นรู้สึกว่าจะปีใหม่ใช่ไหมแล้วก็วันนี้เนี่ยดูจากสภาพแวดล้อมพวกเนี่ยคือมันไม่ใช่เป็น Minecraft ปกติแน่นอนนะครับคุณผู้ชม Minecraft mod ผีอีกแล้วนั่นแหละเออซึ่งคุณผู้ชมรู้จักไอ้ตัวนั้นไหมไอ้ตัว Mimicer อะไรนั่นน่ะที่เป็นสตีฟตัวยาวๆอะไรเงี้ยตัวแบบตัวใหญ่ๆอ่ะคือที่คนเขากลัวกันนะนะเออแล้วก็รู้สึกว่า modpack นี้เนี่ยจะเป็นคือแบบว่าจะเกี่ยวกับไอ้ตัวนั้นโดยตรงเลยนะครับคุณผู้ชมผมไปโหลดของใครมาก็ไม่รู้เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาชีวิตรอดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ goal เอ่อ main point ของเราในวันนี้เนี่ยเราต้องพยายามไปฆ่ามันนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะฆ่าได้หรือเปล่าเนี่ยมึงปิด auto jump ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมลืมใส่หูฟังขออนุญาตเริ่มต้นมาเรามีเรามีเกราะเหรอเฮ้ยเรามีโล่ <laughs> ไม่ใช่เกราะเรามีโล่เรามีโล่แล้วก็ดาบแล้วก็ขนมปังทำไม world มันเป็นแบบนี้อ่ะคือตัวเราเดินแบบเดินเอียงมากเลยอ่ะคุณผู้ชมมันไม่มีต้นไม้เลยอ่ะอุ้ยตรงนั้นมี ruin portal อยู่คือไม่ชินเลยอ่ะที่ไปเล่น Minecraft เป็นเป็นภาพแบบเนี้ยอุ้ยเราต้องตัดไม้ก่อนนี่หว่าลืมไปโอเคอุ้ยมันเหมือน Stardew เลยนะเราต้องตัดไม้นะครับคุณผู้ชมแต่ตรงนี้ทำไมพุ่มไม้มันเป็นแบบว่าเป็นไม้เล็กๆอ่ะมึงใส่ mod อะไรมาบ้างเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้นะคนทำ modpack นี้มันเขาใส่ mod อะไรมาบ้างนะครับคุณผู้ชมแล้วไงอ่ะใครแคร์วะตรงนั้นมี ruin portal อยู่ใช่ไหมเขาเรียกว่างั้นใช่ไหมมีมีกล่องไหมปกติ ruin portal ต้องมีกล่องนะโอ้โหพอเป็นโอ้ย shader อะไรมึงเนี่ยตาลายชิบหายเลยอ่ะไหนวะแล้วกล่องไม่มีเหรออ๋อโอเคไม่เป็นไรผมจะตัดไม้นี้ไปก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาหินนะครับคุณผู้ชมคือผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับไอ้ตัวนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมไม่รู้มันมีอิทธิฤทธิ์อะไรด้วย <laughs> ไม่รู้จะแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรได้บ้างนะเออหรือมันก็แค่แบบว่ามาวิ่งไล่เรามาวิ่งไล่เราแค่นั้นอย่างเดียวผมไม่รู้อะแต่ที่แน่คือกูมีดาบมันเข้าไปดิกลัวไหมอะตรงนั้นตัวอะไรวะนะอ๋อแกะแกะแกะเฮ้ยหรือไปเราต้องนอนโอ้โห <laughs> เสียงแบบว่าเป็นอู้อู้แบบ Minecraft Minecraft โอ้โห Minecraft ยุคยุคโบราณเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวขออนุญาตฆ่าแกะก่อนนะอยากได้อยากได้ขนเอามานอนทำเตียงเพื่อเอาชีวิตรอดตอนนี้คือเราต้องการหินนะเราต้องเปลี่ยนเป็นยุคหินเร็วๆแล้วก็เนี่ยจากสภาพแบบนี้เนี่ยถ้าเราสร้างบ้านแบบสวยๆอ่ะผมว่ามันไม่น่าจะเหมาะนะเนี่ยจริงอ่ะถ้าดูจากโลกนี้นะดูจาก world นี้เดี๋ยวคุณผู้ชมมันดูแบบมันดูหม่นหมองไม่มีอะไรเลยอ่ะด้านข้างอ่ะมัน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 เหี่ยวมันเหี่ยวเฉาอ่ะเออมันมันไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำใช่ปะโอ้โหแม้แต่ในถ้ำมันยังเป็นแบบนี้นะโอ้ยตรงนั้นมีมีโคอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปขุดถ่านก่อนแล้วกันตอนนี้เราก็ช้ามามากแล้วโอ้ไม่ได้เล่น Minecraft นานคิดว่าลืมสูตร craft ไปเลยเนี่ยโอเคเข้าขุดหินก่อนนะคุณผู้ชมตรงนี้มีถ่านด้วยโอ้มี stone age มีโอ้มันใส่พวกนี้มาด้วยเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย อู้เฮ้ย เอาแบบนี้ก็ดีดิ เราขุดทีเดียวแล้วเราได้เราได้ถ่านเลยอ่ะ เอาเอาแล้วมึง <laughs> สะดวกตัดต่อแล้วไม่ต้องไปตัดต่อทีทีละบล็อกทีละบล็อกแล้วอ้าวสะดวกแล้วไงเออเว้ยเอ้ยขอบคุณคนสร้าง modpack นี้นะเราจะไปสร้างบ้านที่ไหนดีฮะคุณผู้ชมเรา จะสร้างบ้านดีไหมเนี่ยหรือว่าเราแค่มุดมุดถ้ำมุดมุด <laughs> นี่ quality of life เออทำไมมึงไม่ขุดหินทีเดียวแล้วก็แบบได้พวกนี้หมดเลยวะเอ้ยแบบนั้นแม่งน่าจะดีนะ โอ้โหเสียงเดินคือแบบว่า มันทำเราระแวงเนี่ย ไปเราไปหาที่แบบที่ที่คิดว่าเราจะสร้างบ้านไหมคุณผู้ชม <laughs> เฉย เฮ้ย เสียงอะไรวะ คุณผู้ชมเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุกเฮ้ยเอ้ยนี่กูกลัวใน Minecraft เหรอ ไม่อยากจะเชื่อ Minecraft มันไม่ทำให้เรากลัวได้ดิ มันต้องเป็นเกมสร้างสรรค์ดิเป็นเกมที่ให้เราได้ใช้จินตนาการมันต้องไม่น่ากลัวสิมันไม่มีที่แบบที่ที่โล่งๆอะไรเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไม้ทีเดียวนี่ปะ เฮ้ยอ้าวไอ้น้อง เฮ้ยเราเราก็เราก็ชิลแล้วดิอย่างเงี้ย เอออ้าวอย่างงี้ก็อีกเรื่องดิ เนี่ยเราตัดทีเดียวแล้วก็แบบ เนี่ยเราได้เราได้ เราได้บล็อกไม้เพียบเลยอ่ะอ่ะงั้นเราก็สร้างบ้านได้เร็วเลยดิอ้าว ผมได้ยินเสียงแบบ เหมือนใครมันปลูกอะไรเลยวะหรือผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ ในเกมผีเยอะจนหลอนมาแล้วเนี่ยเราเนี่ย เออเราได้มาเท่าไหร่แล้วโอ้สามห้าอันแล้วเนี่ยโอ้ได้เยอะเนี่ยโอ้วิ่งไม่ได้อ้าวมืดแล้ว สวยแล้วคุณพี่อย่าเพิ่งมานะขออนุญาตนอนก่อนขออนุญาตนอนก่อนขออนุญาตนอนก่อน คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเป้าหมายของเราคือการจัดการไอตัวนั่นน่ะ ไอตัวไอตัวนั่นน่ะไอตัวตัวมิมิมิ mimicer อ่ะเออ มิกเซอร์ ตัวอะไรก็ไม่รู้อะคล้ายสตีฟโอเคผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เราจะเอาตรงนี้แหละเป็นบ้านเรา เราหิวมากเดี๋ยวเรามีถ่านอยู่แล้วก็มีเนื้อโอเคอ้าวเรามีโอ้ลืมไปเรามีขนมปัง โอเค ถือว่าตอนนี้ทุกอย่างยังโอเคอยู่นะ Everything is okay ขอวางเสาบ้านก่อน เราจะเอาตรงนี้เป็นบ้านเรา บ้านเราจะอยู่ตรงนี้ปึ๊บ นี่ โอเคประมาณนี้พอละ สองสาม สองสามโอเค นี่แหละบ้านเราฮะคุณผู้ชม อยู่ไปอยู่ไปก่อนอ่าเรามีไม้โอ๊กเราทำไม้โอ๊กดีไหมทำเป็นบ้านไม้โอ๊กไม้ไม้สปูนนี่แหละแล้วเราจะคราฟไม้โอ๊กมาเพื่อ ไม่ <laughs> เป็นไรฮะคุณผู้ชมโอเคเอาบ้านแบบอยู่ง่ายๆไปนี้แหละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม้เราจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยโอเคมีกระมี ไว้ เอากระจกมาแปะไป นี่แหละ ไอ้ตัวนั้นมันจะได้เข้ามาไม่ได้ฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย ผมอยากจะ หาเหล็กผมอยากจะเข้ายุคเหล็กให้ได้แล้วตอนเนี้ย แต่ก่อนอื่นคือ ไม้กูไม่พออีกแล้วไม้ spruce ไม้ spruce อยู่ด้านหน้าเรา ไม้ปัสสุโอ้ยตรงนี้มี ตรงนี้มีเหมืองพอดีด้วยเดี๋ยวเราลงเดี๋ยวเราค่อยลงไปสำรวจนะคุณผู้ชม อยากได้เหล็กเหมือนกันนะเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมยังไม่เจอเป็นไอ้ไม้โอ๊กเป็นต้นเลยนะหรือว่าผมอาจจะพลาดไปก็ได้นะอาจจะมองไม่เห็นอะไรเงี้ย เออเพราะว่าดูดิดูสภาพ คุณผู้ชมดูสภาพไอ้ shader มันดิมันทำเป็น วี เอช เอส เนี่ย มันมันมันลำบากนะเวลามองเนี่ยกูจะบอกมึงบ่นมึงบ่นอะไรของมึงวะ มึงบ่นอะไรโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย โว้ว โอ้โห ผมว่าไอ้ตัวนั้นมันน่าจะอยู่ในนี้แหละเออผมว่ามันไม่หนีจากตรงตรงนี้อ่ะ ไอ้ตัวสตีฟยาวๆอ่ะ เพราะมันอยู่ในอยู่ในนี้เฮ้ยแต่นี่จะตอนกลางคืนแล้วนะเราจะลองแบบดูดูไหม ลองอยู่ดูกลางคืนสักคืนหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วดูว่าไอ้ มันจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าในตอนกลางคืนเนี่ย แล้ว modpack นี้ก็ไม่รู้มันใส่อะไรนอกจากไอ้ The Mimicer เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าไงคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน ตัวมันก็ไม่รู้สูงขนาดไหนนะปิดเลยปิดไม้ด้วย อ่าเอา spruce มาก่อนเลย เดี๋ยวเราจะทำเป็นรั้วกั้นนะครับคุณผู้ชมคือตอนนี้ผมโคตรระแวงเลยโอ้โหนี่เสียงตอนกลางคืนเหรอ โอ้โห คือไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันจะออกมาตอนกลางคืนใช่ไหมผมคิดว่ามันน่าจะออกมาตอนกลางคืนนะ เพราะตอนนี้เสียงคือแบบว่ามันมัน มันมันมันรับไม่ได้อะหลอกคนแก่หัวใจวายตายได้นะบอกอ้าว เอา what the hell เกิดอะไรขึ้นกับกล่อง เอากล่องล่องหน เฮ้ย เจ้าของ เฮ้ย what อะไร <laughs> คุณผู้ชมได้ยินเสียงนั้นไหม มันบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ บอกว่าอะไรวะ เฮ้ย โอ้ โอ้แล้ว แม่ อภินิหาร กล่องหายไม่พอกล่องล่องหนไม่พอนี่กูได้ยินเสียงอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห มันจะมีแบบโผล่มาไหมเนี่ย เออขอนอนก่อนแล้วกัน อุ้ยนอนได้เว้ยผมคิดว่าแบบมันจะมีเสียงอะไรมา แล้วก็แบบทำให้เราไม่สามารถนอนกลางคืนโอ้ย คุณผู้ชม ไอตัวนั้นเหรอ โอ้โหตอนเช้าเลยนะ กลางวันแสกๆเลยเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้โห เอ้าแล้ว แล้วมันทะลุบล็อกได้เหรออันนี้คือผมไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ยว่าแบบมันมันทะลุบล็อกได้อ่ะ โอ้เฮ้ยดีกูเกิดอยู่เอาหายไปยัง ดีนะไม่ได้เล่นโหมด hardcore ไม่นั้นกูเละ มันไปยังอะ โอเคคุณผู้ชมผมขอโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะครับ คือแบบ แม่งพุ่งมาก็แบบ โอ้โห มึงเล่นกูเลยนะ เดี๋ยวรอรอให้มีรอให้มีกล่องเอ้ยรอให้มีชุดเหล็กอะเดี๋ยวมึงเจอ แต่คือแบบว่า ดาบ ดาบหายไปไหนวะ อย่าบอกดาบหายไปแล้วนะใครขโมยดาบหนูไปอ๋ออยู่ด้านนอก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 ที่อย่าบอกว่ามึงรอดักกูอยู่ด้านนอกเลยนะเว้ยคือเราทำอะไรมันไม่ได้เลยใช่ไหมคุณผู้ชมคือเท่าที่ดูจากที่ผมเมื่อกี้ผมพยายามพยายามตีดาบเอาพยายามมาดาบตีมันแต่แบบมันไม่เป็นผลอะคือมัน miss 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 อย่างเดียวเลยอะเออแต่ผมคิดว่านะถ้าเรามีชุดเกราะเหล็กครบชุดผมว่าน่าจะสามารถทน damage มันได้อยู่เพราะเมื่อกี้เนี่ยที่เราตายเนี่ย โอ้โหของมันโล่งจุ้นเลยอ่ะมันไม่มีอะไรเลย ดังนั้นแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะจ๊ะ ผมขอโอกาสสุดท้ายนะครับถ้าตายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผม พอแล้ว คือมัน เอ๊ นี่แหละฮะคุณผู้ชมอย่าลืมศึกษาก่อนที่คุณจะเล่นมอดนั้นๆนะครับคุณผู้ชมไม่งั้นก็จะเป็นแบบผมเนี่ยแหละ คือ <laughs> ไม่รู้เลยแม่ง ไม่รู้เลยว่ามันสามารถ ทะลุบล็อกได้แล้วคือกูจะสร้างบ้านมาเพื่อ กูทำมาทำไมวะบ่นไปก็เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมบ่นไปชีวิตก็ไม่เจริญไปเราไปหาเหล็กก่อนดีกว่านะโอ้ถ้ำนี้มันเหมาะที่จะให้มันอยู่มากเลยอ่ะนั่นอะไรวะ เหล็กหรือเปล่า What is เหล็ก What is iron มันคือบล็อกอะไรอ่ะ โหแล้วทางนี้มันขึ้นยากเลยนะน่ะ ถ้าเรามีเหล็กสักนิดสักหน่อยถ้ำนี้แม่งไม่น่าลงมาเลยอ่ะเพราะมันลึกเกิน ขี้เกียจลงเดี๋ยวปีนขึ้นเดี๋ยวปีนปีนขึ้นยาก ไม่ใช่หรอกแต่กูหนีไม่ทัน โอ้แต่จากสภาพนั้นคือแบบมันไม่น่าจะหนีได้นะตัวมันน่าจะวิ่งเร็วมากเลย เร็วไม่พอมันยังทะลุบ้านได้ด้วยนะ เราไม่รู้สร้างมาทำไมบ้านนะนี่คือถ้าเอาจริงนะคุณผู้ชมถ้าผมเล่น hardcore เนี่ยมันจะขนาดไหนวะ คือแบบเราต้องเล่นซ้ำใหม่ไม่รู้กี่รอบอ่ะอุ้ยตกใจ ขออนุญาตไปก่อนมืดเกิน โอเค มา เชี่ยเอ้ย เกิดอะไรขึ้น อ๋อ โอเคกลับมาแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้เกม crash อุบาทเลยเฮ้ยดีนะเนี่ยมันมัน save ให้ตรงนี้เลยเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่าไอ้อุ้ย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 มาเร็วมาเร็วคุณผู้ชมไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้โห What What the fuck What's that? โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึง มึงทำเกมกู crash ไม่พอนะมึง โอ้โห มึงโผล่มาขนาดนี้เลยอ่ะ กูจะบ้า และนี่คือผม ที่กูทิ้งกูเผลอทิ้ง pickaxe ไปเนี่ยนะ คุณผู้ชมผมทิ้ง pickaxe ไปเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห นี่กูลนจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยังอยู่ตรงนั้นอีกไหมอ่ะ แบบกูขุดถ่านไม่ได้เลยใช่ไหม มันยังอยู่ตรงนั้นอีกไหมอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้นี่คือแบบกูสับ ผมสับ เกียร์หมาเลยอะเมื่อกี้ โอ้โห ลงมาตรงไหนได้เนี่ยตรง ตรงไหนเลยโอ้โห โอ้โห โอเคฮะคุณผู้ชม ผมว่าเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ คือถ้าใครอยากให้ผมลองเล่น modpack หรือว่า mod ไอ อะไรเพิ่มเติมเนี่ย หรือว่า mod horror ที่มันมีอยู่ในเกมนี้นะ ถ้าอยากให้เล่น mod ไหนอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ ด้านล่างได้เลยนะครับ เผื่อผม อาจจะมาเล่นก็ได้นะ ไม่แน่ใจนะ แต่บอกไว้ก่อนว่าไอตัว Mimicer เนี่ย ไม่แน่สักวันอาจจะต้องมาแก้แค้นนะ โอเคครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ